สวัสดีสวัสดีสวีดัสดัสนี่ครับหลังจากที่เราส่งข้าวสากมาก็จะประมาณนี้ครับเนาะไม่ใช่ข้าวครกนะครับ แต่มันเป็นข้าวสากครับผมนี่แหละโอ้นี่แหละเทศกาลบุญประจำปีประจำชาติของเรานี่ครับเนาะเขาเรียกว่าบุญข้าวสากอันนี้ผมไปส่งก่อนลวงหนามแล้วน่าจะใช่นะครับเนาะมันจะมีอะไรบ้างข้าวตอกแตกครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับนะประจำเขาจะใส่กันเขาเรียกว่าข้าวตอกแตกกันข้าวกระยากระยาสารทครับมันเพื่อนเนาะผมอ่านมุกจีก่อน เล็บดำไม่ว่ากันเด้อเพราะว่าผมเห็นแตะเวียกแต่งงานครับผมนี่เราจะมีหน่อไม้ดองมีก้งมีกล้วยมีอะไรหลายๆอย่างครับมีหมอมุ่งมาม่าก็มีนี่ครับยำไม่ใช่มาม่านี่อันนี้มันยำยำครับโอ้ยโพดโพโพดโพหมากสีดาก็มีครับหมากสีดาก็มีมันก็มีมักหุงก็มีข้าวเหนียวข้าวเจ้ามีหมดครับผมนี่ข้าวกำละติดทำวันตอนก็มีครับเนี่ยโอ้ยนี่เขาเรียกว่าข้าวกำครับนะอืมนี่ครับนี่ละเทศกาลบุญข้าวสากประเพณีของประเทศไทยเราครับนี่ละเนาะโอ้ยพอเป็นไปส่งครับนี่ละมาจากบ้านดอนดูบ้านปู่บ้านย่านี่แหละครับเนาะนี่ครับมีกล้วยน้ำว้ามีมีแต่กล้วยตุลานไม่มีครับผม <laughs> พอดโพพอดโพอันนี้จะบกก็มีนะครับเขาเรียกว่าหมากบกครับนี่ บักสีดากันมีครับบักอื้อบักต้นบักเผาบักนาวบักหยังบัว <laughs> นี่ครับเนาะอ่าหลังจากที่เพิ่นส่งกระสากมากระทานมาฝากพี่ฝากน้อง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 นี่ครับเนาะอ่าบุญข้าวสากบุญข้าวสากไม่ใช่บุญข้าวครกครับผมโอเคครับผมสวัสดีพี่จับหำครับผม <laughs> โอ้โพดโพเฮ้ยส้มหยุดเอ้ยไม่ใช่นี่หมกสีดาหยุดครับผมนี่ละแม่สีตังเพิ่นว่าไว้ครับผมส้มหยุดพะนะอันนี้หมักสีดาหยุด <laughs> โอเคครับผม